กลุ่มอมตะครับเขาก็คาดหวังว่าการประชุมเอเปกในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการดึงนักลงทุนเข้ามาที่ประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็คาดหวังว่าจะทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นครับ นายวิบูลย์กรมดิษฐ์กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บมจ.อมตะคอร์ปอเรชั่นท่านเปิดเผยบอกว่าการประชุมเอเปกในประเทศไทยครั้งนี้จะทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น และการประชุมก็ก็ถือเป็นสัญญาณส่วนหนึ่งของความมั่นคง เพราะว่าการประชุมระดับโลกแบบนี้ก็มีนานาประเทศเข้าร่วมการประชุมแสดงว่าประเทศไทยของเรานั้นมีความมั่นคง ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนด้วย ประกอบกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เริ่มที่จะหายไปจากประเทศไทยแล้วทำให้ช่วงนี้นักลงทุนเริ่มที่จะกลับเข้ามาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คุณวิบูลย์บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมการลงทุนของคนต่างชาติเพราะอุปนิสัยของคนไทยเรามีความอบอ้อมอารี แล้วนอกจากนี้การประชุมเอเปกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของประเทศไทย แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเราให้ความสำคัญ แล้วก็มีความพร้อมในการจัดประชุม รวมไปถึงเรื่องของการต้อนรับผู้นำของประเทศต่างๆ ที่เข้ามาร่วมประชุมเอเปกในประเทศไทยด้วย สำหรับการประชุมครั้งนี้ก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมด้านอุตสาหกรรมทำให้ประเทศไทยได้รับอานิสงส์จากการประชุมในครั้งนี้เป็นไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน แล้วก็มั่นใจอีกด้วยว่า จี ดี พี ของประเทศไทยนั้นจะเติบโตขึ้นครับ
แน่นอนเลยนะครับ สิ่งที่จะตามมานั้นก็คือนักลงทุนเนี่ย นะฮะมีความมั่นใจในประเทศไทยมากขึ้น นะครับ เพราะว่าเอเปกเนี่ยเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่า นี่คือความมั่นคงนะครับ การที่เราจะมาประเทศใดก็ตามที่จะสามารถจัดการประชุมที่ในระดับโลกนี่อย่างนี้ได้เนี่ยนั่นแสดงว่าประเทศนั้นจะต้องมีความมั่นคง เมื่อประเทศมีความมั่นคง นักลงทุนก็มีความมั่นใจ นะครับ อุตสาหกรรมเอ่ยต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างที่อย่างที่ผมบอกว่าว่าอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโควิด เริ่มมาเลยนะครับ เริ่มหายไปแล้ว การกลับมาของนักลงทุน กลับมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้กลับมาเยอะเลย เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย นักลงทุนเนี่ยเขาก็มีความสบายอกสบายใจกับประเทศไทยเราอยู่แล้ว